F M D J Playlist by
ดีเจอ้อมค่ะ คุณอยู่กับอ้อมนะคะ กับแฟนผมน่ารักนะคะ ก็เป็นเพลงที่น่าเอ็นดูของน้องโบเมลดานะคะไฟบอยนะคะพีพีค่ะ เปิดตัวเขานะคะ แล้วเราเริ่มต้นกับเจมินายสำหรับใครที่อยากฟังเอาอะไรว่ามาว่าไงว่านี่แหละว่าอยู่อันดับที่หนึ่งวันนี้เปิดเป็นเพลงแรกกันไปเลยนะคะ ก่อนที่จะไปหลายเรื่องกับคุณผู้ฟัง ถ้าคุณกำลัง จะลงรถ แท็กซี่ หรือรถโดยสารประจำทางหรืออะไรก็แล้วแต่หรือคุณกำลังเข้าห้องน้ำอยู่ มือถืออยู่กับตัวปะคะ บางทีคุณใส่หู คุณใช้บลูทูธคุณอาจจะนึกว่ามันอยู่ในกระเป๋าแต่จริงๆคุณเผลอวางอยู่หรือเปล่า
อืมแต่จริงๆมันมีระยะ อืม
เช็คดีๆนะคุณผู้ฟังอย่าเผลอลืมเดี๋ยวจะเล่าเรื่องหนึ่งให้ฟังว่า ลืมแล้วเกิดเหตุโดนไปแปดแสนนะคะ ลืมแค่แป๊บเดียวนะคะแปดแสนแต่ตอนนี้เอาเรื่องนี้ก่อนที่อ้อมเคยบอกคุณผู้ฟังเกี่ยวกับเรื่องของ ที ที บี Drive จำได้ไหม วันก่อนพูดไปแล้วว่า ที ที บี Drive เนี่ยเขาเปิดตัวเว็บไซต์รถโดนใจ เว็บไซต์ซื้อขายรถมือสอง มั่นใจคุณภาพได้ เพราะคัดมาแต่รถโดนๆที่รถโดนใจ พร้อมทั้งเปิดตัวหนังโฆษณา และพรีเซนเตอร์ก็คือมาริโอ เมาเลอร์นะคะ ที่บอกว่ามีรถคุณภาพให้คุณเลือกกว่า เก้าพัน คัน จากแหล่งที่มาพิเศษ ห้า ประเภทเอามารวมกันไว้ที่นี่ที่เดียว ซึ่งคุณผู้ฟังลองฟังดูว่าคุณเหมาะกับประเภทไหน match กับตรงไหนน่าสนใจนะคะ มี ห้า แบบนะ หนึ่ง รถผู้บริหารวิ่งน้อย เป็นรถพรีเมียมสภาพดีเยี่ยมหายากบริษัทชั้นนำหายากจากบริษัทชั้นนำ รถเช่าชั้นนำ ก็แปลว่าถูกใช้ในระดับหนึ่งไม่ได้เยอะมากจนเกินไป ผ่านการตรวจสอบบำรุงดูแลรักษาอย่างสม่ำเสมอ เพราะเป็นรถที่แบบถูกไหมมาจากบริษัทรถเช่าชั้นนำและเป็นผู้บริหารแน่นอนมันต้องกริปคุณผู้ฟัง สอง รถ ห้า ดาวไม่ถึง ห้า ปี คัดมาให้พิเศษคุณภาพดีราคาโดน สาม รถ test จากโชว์รูม อายุน้อยไม่เกิน สอง ปี สภาพใหม่เหมือนป้ายแดง สี่ รถนางฟ้าเช็คแต่ศูนย์ก็คือประวัติดีดูแลดีเช็คศูนย์ตลอดคุณภาพ top grade และ ห้า รถ warranty เหลือ ก็คือรถประกันศูนย์มาตรฐานผู้ผลิต หมดห่วงปัญหาทางเทคนิคและค่าซ่อมบำรุงค่ะ นี่คือ ห้า หมวดที่คุณจะเลือกได้นะคะคุณผู้ฟังหมดกังวลกับทุกปัญหาเพราะรถทุกคันผ่านการตรวจสภาพสูงสุดถึง สองร้อยเจ็ดสิบสี่ จุด ขึ้นราคากลางรถมือสอง อ้างอิงจากเว็บไซต์ ที ที บี Blue Book ช่วยเปรียบเทียบราคารถป้ายแดงกับรถราคากลางรถมือสองเนี่ยกับเนี่ยมันจะมีราคากลางของรถมือสองอยู่ เขาจะเปรียบเทียบให้คุณได้ดูกับราคาขาย รถทุกคันเนี่ยสามารถจัดสินเชื่อรถยนต์ใช้แล้วกับ ที ที บี Drive ได้นะคะ เพราะฉะนั้นค่ะรายละเอียดเพิ่มเติมก็ลองเข้าไปดูกันนะคะ แล้วก็ดูรถได้ด้วยทาง ดับเบิลยู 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 ดอท รถโดนใจ ดอท คอม นะคะ R O D D O N J A I รถโดนใจ ดอท คอม อันนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่ต้องบอกว่าคุณมีโอกาสเลือก คุณเลือกได้ มีตั้งห้าแคทนะคะ เลือกไปเลยค่ะ อีกเรื่องหนึ่งที่ต้องบอกกันเมื่อกี้ที่บอกว่า คุณผู้ฟังลืมโทรศัพท์หรือเปล่าอ่ะถูกไหมตะกวง
ครับผม
คนเรามีสิทธิ์ลืมโทรศัพท์นะ
แน่นอน
ลืมของในห้องน้ำก็ถึงต้องแปะป้ายเตือนถูกไหม แล้วถ้าคุณลืมในแท็กซี่คุณคาดหวังอะไรกันบ้าง ถ้าคุณลืมของในแท็กซี่สิ่งที่คุณคาดหวังที่สุดคือ เอามาคืน
ถูกต้อง
มันของของเรา
ใช่ ๆ
เราไม่ได้คาดหวังอย่างอื่นมากไปกว่า เอามาคืนค่ะ
ถูกครับ
คืออย่างน้อยโทรมาหรือเขาจะรู้เบอร์โทรเราไหม เขาไม่รู้ เพราะว่าโทรศัพท์แต่เขาจะต้องควรรับโทรศัพท์เรา
ไม่น่า เวลาเราโทรไป
ที่เราโทรไปแล้วก็เราแค่อย่าโทรไปใส่เขาอย่างเดียวนะ
ใช่ครับ
อ่ะก็คืนกัน แต่ประเด็นกับคุณผู้ฟังอันนี้น่าสนใจนะคะ เราต้องบอกก่อน ไม่ใช่แท็กซี่ทุกคันนิสัยไม่ดี ไม่ว่าอาชีพไหนจะมีแค่บางคนที่นิสัยไม่ดีป่ะ และมีคนจำนวนหนึ่งที่นิสัยดีอย่าไปทำให้เขาท้อนะ
ครับ
ก็คืออย่างนี้ค่ะ เขาบอกว่า คุณแท็กซี่คันหนึ่งเนี่ยนะ นางเอามือถือลูกค้าที่ขึ้นรถน่ะ โอนเงินไปเกือบล้าน ถ้าเราฟังแค่นี้เราก็รู้สึกว่าทำได้ไงวะโอนเงินเกือบล้าน
อืม
แต่ลูกค้ารวยนะ มีตั้งล้านนะ
ใช่ครับ
มากกว่าเงินสะสมเฉลี่ยที่คนมีในบัญชีเยอะมากเลย
ใช่ ๆ ๆ ๆ
แต่เขารวยซึ่งมันก็เป็นเรื่องดีของเขาอะนะ
อืมใช่ครับ
และเขาไม่ควรโดนคนทำอย่างนี้ เขาบอกว่าตำรวจสอบสวนกลางบุกจับโชเฟอร์แท็กซี่ที่บริเวณถนนในสมุทรสงคราม เพราะอะไร ผู้โดยสารเนี่ยลืมโทรศัพท์มือถือไว้บนรถ ก็เลยเอาโทรศัพท์มือถือเครื่องนั้นอะโอนเงินเข้าบัญชีตัวเองไปแปดแสนค่ะ โดยก่อนหน้านี้เนี่ยประเด็นคือลูกค้าทำโทรศัพท์ตกไว้ในรถ แต่คนขับไม่ยอมส่งคืน นอกจากไม่ส่งคืนแล้วก็เลยโอนเงินเข้าบัญชีตัวเอง แล้วก็ขับตระเวนกดเงินสดตามตู้ เอ ที เอ็ม ทั่วกรุงเทพกว่า สามสิบ แห่ง ผู้เสียหายเข้าไปแจ้งความกับตำรวจ ตำรวจก็ตามจับกุมไปได้ แต่ผู้ต้องหาหนีระหว่างประกันตัว แต่ก็ตามจับได้อีกทีหนึ่ง อันนี้เป็นข่าวจากคุณอ๊อฟนะคะ
ครับ
ประเด็นคือบางคนก็คงสงสัยแหละ มันจะได้ยังไงว่าต้องแปดแสน เพราะเดี๋ยวนี้เวลาโอนทำธุรกรรมเกินเท่าไหร่มันก็ต้องสแกน
ใช่ สแกนใบหน้า อืม
แล้วเขาจะไปรู้รหัสได้ไง อันนี้คิดแบบมั่วๆนะคะ
ครับ
พยายามคิดแบบนิสัยเสียที่สุดแล้ว เป็นไปได้ไหมว่า ตอนที่ถามกันว่าจ่ายเงินโอนได้ไหมอ่ะ ตอนที่เรากดรหัสอ่ะ แล้วเขาเห็น เพราะบางทีเราบอกเบอร์อะไรนะพี่ขอสแกนหน่อย คือแบบหมายถึงว่าสแกน คิว อาร์ code ใช่ป่ะ แล้วเราแทนที่เราจะกดโค้ดของเราให้เสร็จในในหน้าเราอ่ะ เราไปกดต่อหน้าเขาอ่ะเป็นไปได้ไหม
อืม อืม เขาอาจจะมองหน้าจอเราตอน
หรือเปล่า เป็นไปได้หรือเปล่านี่ก็ไม่รู้อ่ะ อันนี้บอกไม่ได้จริง เพราะว่าทุกรหัสทุกการเข้า เอ ที เอ็ม อ่ะ ไอ้ทุกการเข้ารหัสของแอปอ่ะ
อืม มันต้องให้กดรหัส
มันต้อง มันต้องมีรหัสไงถ้าเขาจะรู้ก็ต่อเมื่อมันเปิดค้างหรือเราบังเอิญเขาเห็นเรากด
ใช่ครับ
หรือเปล่า แต่มันโหดมากนะ นางเอาไปตระเวนกด เอ ที เอ็ม อ่ะ
อืม
ก็คือแบบ เอ ที เอ็ม แบบไม่ต้อง ไม่ต้องใช้บัตรไง ไปจุดๆใช่ป่ะมันมีแบบอย่างนั้นด้วย
อืมใช่ กดเงินไม่ใช้บัตรอืม อืม
โหดมากพอเอ้ย เพราะฉะนั้นเป็นกำลังใจให้ค่ะ กับคนที่กำลังจะต้องเจอกับคนเลวหรือดีลกับคนเลวอยู่แล้วต้องไปดีลต่อกับธนาคาร
จริงปวดหัวอะไรหลายซับหลายซ้อน
โอ้ ใช่ไหมที่มันจะต้องดีลต่อกับธนาคารน่ะวันก่อนเพื่อนอ้อมก็โดนแฮ็กบัตรไปไม่ได้ใช้
อืม
โดนโดนโดนดีว่าธนาคารรับฟังก็จบทันนะคะเพราะฉะนั้น เช็คของตอนนี้ตรวจของของคุณเลยอยู่ครบกันดีหรือเปล่านะคะคุณผู้ฟังไม่อย่างนั้น เดี๋ยวจะหาว่าป้าเตือนเด้อ
อังคาร